มงคลสูตร ตอนที่ 46
วันนี้จะพูดมงคลต่อจากคราวที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการงดเว้นจากบาป ได้ให้ความหมายของการงดการเว้น แล้วก็พูดถึงเรื่องของวิรัติ3ประการ คือสมาทานวิรัติสัมปัตตวิรัติสมุเฉทวิรัติตามลำดับแล้ว คราวนี้พูดถึงเรื่องของบาปคำว่าบาปตามความหมายในที่นี้นั้นหมายถึงกรรมกิเลส ชื่อว่าบาป ท่านคงจะเคยได้ยินคำว่า กรรมกิเลส คำว่ากิเลส ที่ได้พูดถึงตั้งแต่ตอนแรกหมายถึง สิ่งที่ทำให้จิต เศร้าหมอง หรือสภาพที่ทำให้จิตเศร้าหมอง เดือดร้อนมีโลภะเจตสิกโทสะเจตสิกโมหะเจตสิกเป็นต้น อันนี้ชื่อว่ากิเลสคราวนี้มีคำว่ากรรมมาอยู่ข้างหน้า เรียกว่ากรรมกิเลส หมายความว่าอย่างไงก็หมายถึงผู้ที่มีกิเลสเท่านั้น จึงจะทำกรรมที่กล่าวมาแล้วนั้น หรือกิเลสเป็นเหตุให้ทำ อกุศลกรรม ทั้งกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต กรรมกิเลสที่ว่านี้ เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธทั้งหลายควรที่จะงดเว้น ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธทั้งหลายที่จะงดเว้นก็คือไม่ได้เกิดเฉพาะกับชาวพุทธก็เกิดกับมนุษย์ทุกๆคน ฉะนั้นกรรมกิเลส คือกิเลสที่เป็นเหตุให้ทำอกุศลกรรมนั้น เราท่านทั้งหลายก็ควรที่จะต้องพิจารณาเห็นโทษของ กรรมกิเลส เพราะเกิดขึ้นแล้วก็จะเผาจิต ให้เร่าร้อน แสดงอาการออกมาทั้งทางกายทางวาจา กรรมกิเลส4ประการนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างหรือเปล่าครับ
อกุศลสี่อย่าง กล่าวคือกรรมกิเลสชื่อว่าบาป สมดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสิงคาลกสูตรดังนี้ว่า กรรมกิเลสสี่เหล่าไหนเป็นบาปธรรมอันพระอริยเจ้านั้นละได้แล้ว ดูก่อน คหบดีบุตรคือปาณาติบาตแลเป็นกรรมกิเลสอทินนาทานเป็นกรรมกิเลสกาเมสุมิจฉาจารเป็นกรรมกิเลส มุสาวาทเป็นกรรมกิเลส กรรมกิเลสสี่เหล่านี้เป็นบาปกรรมอันพระอริยเจ้านั้นละได้แล้วดังนี้
พระผู้มีพระภาค
ได้ตรัสคำนี้แล้วพระสุคตผู้พระศาสดาครั้นตรัสคำนี้แล้วจึงได้กล่าวคาถาประพันธ์อย่างอื่นในภายหลังว่า บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่สรรเสริญกรรมสี่อย่างคือปาณาติบาตหนึ่งอทินนาทานหนึ่งมุสาวาทหนึ่ง การถึงภรรยาของชายอื่นหนึ่ง ที่บัณฑิตกล่าวว่าเป็นกรรมกิเลส
กรรมกิเลสตามที่อาจารย์กาญจนาได้นำมาเล่าสู่ฟังเมื่อกี้นี้ ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏและเป็นสิ่งที่ได้ประสบพบเห็น ทั้งเราท่านทั้งหลายก็เคยประสบในสิ่งเหล่านั้นมา ถ้าหากว่าเราไม่เห็นโทษในสิ่งที่ว่ามาแล้วนี้ สัตวโลกทั้งหลายผู้คล้องอยู่ในการเกิดก็เป็นเช่นนี้แหละ ก็คือทั้งฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เกิดขึ้นจากกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม ทั้ง ทางกายทางวาจา ก็มีสิ่งที่น่าพิจารณาอยู่ว่าความคิดว่า เราจะไปฆ่าสัตว์ ก็ตะเตรียมสิ่งต่างๆ อาจจะเป็น หน้าไม้เป็น เบ็ดเป็นรอบเป็นอะไรแต่ก็แล้วแต่จะไปดักปลาอย่างนี้ ความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นนั้นเป็น กายทุจริตหรือยัง อันนี้ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นการล่วงกรรมกิเลสเพราะอะไรเพราะว่าไม่ถึง อกุศลกรรมบท คือการกระทำอกุศลด้วยการฆ่าสัตว์เพียงแต่คิด แต่ว่าความคิดนั้นก็เป็นอกุศล หรือว่า เราจะโกหกคนโน้นคนนี้ ก็เพียงแต่คิดในใจ แต่ยังไม่ได้โกหกเลยพอเจอหน้าก็พูดเรื่องอื่นซะก่อนไม่ได้โกหก อย่างนี้ อกุศลกรรมบททางวาจาก็ยังไม่เกิดขึ้น แต่ก็เป็นเรื่องของการคิด ที่เกิดขึ้นในจิต ยังไม่ถึงความเป็นการล่วงละเมิด ในส่วนที่เป็นกรรมกิเลส ก็คือยังไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในกามไม่ได้พูดโกหก อันนี้ก็ควรพิจารณาอยู่ คราวนี้ในเรื่องของ การ งดการเว้นจากบาป อกุศลใน สี่ประการที่ว่านั้น คือ กรรมกิเลสสี่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกนี้เป็นกุศลในหลายๆระดับก็คือเป็นเรื่องของ การงดเว้น ที่เป็นไปทั้งทางกายเป็นไปทั้งวาจาเป็นไปทั้งในเรื่องของการประกอบอาชีพ เป็นไปในทางกามาวจรกุศล หรือโลกุตตรกุศล เพราะอะไรเพราะว่า วิรัตคือการงดเว้น ที่ท่านเรียกว่าวิรติเจตสิกนี้ จะเกิดกับจิต16ประเภทเท่านั้น ก็คือ มหากุศล8โลกุตระจิต8รวมแล้วเป็น16แต่ถ้าสำหรับพระอริยบุคคลท่านได้ฌาน ก็จะเป็นโลกุตระจิต40ฉะนั้น เราพูดถึงในส่วนนี้ ก็จะเป็น วิรตีเจตสิกคือการงดเว้น ทางกายทางวาจา ที่เป็นอกุศล และงดเว้นจากการเลี้ยงชีพ ที่เป็นมิจฉาอาชีพ อันนั้นเกิดกับจิตทั้งที่เป็น โดยทั่วไปที่เป็นกุศลที่เรียกว่ามหากุศล8แล้วก็โลกุตระจิต ถ้าเกิดกับผู้ที่ได้ฌานก็เป็น40มหากุศล8เนี่ย วิรตีเจตสิก3อย่างก็เกิดโดยที่แน่นอนก็ได้ไม่แน่นอนก็ได้ มหากุศล ในขณะนั้นได้อาศัยเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเช่นศรัทธา สติเมตตากรุณาหรือมุทิตา หรืออโลภะหรือปัญญาเจตสิกเกิดในขณะนั้นก็ไม่มีวิรติเจตสิกเกิดร่วมด้วย ถ้าหากว่างดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ขณะนั้นสัมมากัมมันตะเจตสิก ที่เป็นวิรติเจตสิกเนี่ยก็เกิดขึ้น ขณะใดที่ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ในขณะนั้น ก็จะมีสัมมาวาจาเจตสิกเกิดขึ้น วิรัตไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ หรือขณะใดที่ สัมมาอาชีวเจตสิกเกิดขึ้น คือเจตสิกที่เกิดกับจิต เป็นเหตุให้งดเว้นจากการเลี้ยงชีพโดยทุจริต ทาง กายทุจริต3คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม หรือวจีทุจริต4คือ พูดโกหกพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ในขณะนั้น สัมมาอาชีวเจตสิกก็เกิดขึ้น เราจะเห็นได้ว่าในเจตสิกที่เกิดขึ้นกับมหากุศลซึ่งเป็นไป ในกามาวจระ กุศลนั้น ไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน ในขณะ สัมมาวาจาเจตสิกเกิดขึ้น สัมมากัมมันตะเจตสิกก็ไม่เกิดสัมมาอาชีวะก็ไม่เกิด ในขณะที่สัมมาอาชีวะเกิด สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะก็ไม่เกิดร่วมด้วย พูดง่ายๆก็คือว่า ในปุถุชนนั้น วิรติเจตสิกเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นทีละชนิด จะไม่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสาม หรือบางทีก็ไม่เกิดขึ้นเลย อันนี้เป็นเรื่องของ มหากุศลที่เกิดขึ้นกับปุถุชนโดยทั่วๆไป วิรตีเจตสิกเมื่อเกิดกับพระยบุคคล เมื่อเกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสามประเภทเลย คือสัมมาวาจาเจตสิกสัมมากัมมันตะเจตสิกสัมมาอาชีวเจตสิก เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ทำหน้าที่วิรัต งดเว้น โดยที่ วิรติเจตสิกนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยเพราะว่าพระอริยบุคคลนั้นท่าน จะไม่ล่วง บาปธรรม คือจะไม่ล่วง ในส่วนที่เป็น อกุศลที่เป็นศีลห้าอีกเลย เราก็จะได้เห็นว่า ในเรื่องของการงดเว้นจากบาปนี้ เป็นสภาพจิตที่ผ่องใสสงบจากกิเลสเป็นจิตที่เป็นกุศลที่ประกอบด้วยหิริและโอตตัปปะ และมีวิรติที่เกิดขึ้น ตามลักษณะของจิตประเภทนั้นๆถ้าหากว่าเป็นปุถุชนที่เป็นไปในกามาวจระกุศลจิตนั้นก็จะเกิดขึ้นทีละดวง หรือ ไม่เกิดขึ้นเลยวิรัติทั้งสามไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้แต่เกิดขึ้นกับจิตที่ประกอบไปด้วย โสภณเจตสิกอื่นๆเช่น ศรัทธาสติ เป็นต้นคือในชีวิตประจำวันนั้น ก็เป็นเรื่องของการสะสมกุศล เป็นการสะสม ความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นไปในการสะสมในส่วนที่เป็นบุญ คือละคลายกิเลสวิรติเจตสิกนั้น จะไม่เกิดกับ จิตที่เป็น มหาวิบากจิต มหากิริยาจิต หรือรูปาวจระจิตอรูปาวจระจิต วิรติเจตสิก ไม่เกิดด้วยกับจิตเหล่านี้ จะเกิดขึ้นกับ จิตที่เป็นมหากุศลจิต และโลกุตตรจิต เพราะอะไรเพราะว่า ใน วิบากจิตนั้นเป็นผลของมหากุศล ไม่มีวิรติเจตสิกเกิดร่วมด้วยเพราะมหาวิบากไม่ได้ทำกิจ วิรัติหรืองดเว้นจากทุจริตทางกายทางวาจา ส่วนมหคตจิตนั้น วิรติก็ไม่เกิดขึ้นเพราะในขณะจิตที่ประกอบไปด้วย องค์ฌานหรืออยู่ในฌานนั้น วิรัติก็ไม่เกิดขึ้น เช่นกัน เราควรพิจารณาว่าในการงดเว้นจากบาปนั้น ก็ งดเว้นได้ตามลำดับ ทั้งในส่วนที่เป็นโลกิยะและส่วนที่เป็นโลกุตระการงดเว้นจากบาปในระดับของกามาวจรจิต เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยหิริโอตตัปปะ มีวิรติเจตสิกเกิดขึ้น ในส่วนนั้นก็เป็นจิตที่ ดีงามเป็นจิตที่เป็นกุศลเป็นจิตที่เป็นบุญ เป็นจิตที่เว้นจาก บาปเว้นจากอกุศล แต่ยังไงก็ตามการงดเว้นนั้นๆ ทั้งจะเป็น สัมปตวิรัติ คืองดเว้นในขณะที่พบเห็นเข้าในสิ่งที่ต้องล่วงเกินและไม่ล่วงเกินก็ดี หรือว่าใน เรื่องของการสมาทานวิรัติก็ดี ก็ยังเป็นไปในส่วนที่เป็นไปในวัฏฏะอยู่ดี แม้จะเป็นกุศล ก็ยังทำให้ต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่ดี แม้ผลของการสมาทานวิรัตินั้นจะเป็นผลที่ดี ก็ยังทำให้จะต้องไม่พ้นจากทุกข์อยู่ดี จึงได้ชื่อว่าเป็น ส่วนที่ปฏิบัติอย่างไม่ตรงจึงได้ชื่อว่าเป็นส่วนที่ได้ประพฤติอย่างไม่ตรง กับคำสอนของพระพุทธเจ้า กับพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นการทำกุศล ในส่วนที่ยังไม่พ้นจากทุกข์เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตามซึ่งไม่ใช่มรรค ท่านแสดงว่าเป็น อาจยะคามี คือเหมือนกับช่างที่ก่ออิฐ นำอิฐมาเพื่อก่อกำแพง ก็ก่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแม้บุญแม้กุศลจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับ แต่ก็ย่อมเป็นไปในส่วนที่ ทำให้ต้องเวียนว่ายใน สังสารวัฏมีการเกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สิ้นสุด แม้จะเจริญด้วย อิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าปรารถนาทั้งลาภยศสุขสรรเสริญ ก็ย่อมเป็นไปในวัฏฏะคือเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นแหละยังไม่พ้นจากทุกข์ไปได้การทำกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาท่านเรียกว่าอปัจจยคามีเพราะว่า ไม่ไปก่อธรรมที่ทำให้เป็นไปในวัฏฏะ เหมือนกับการรื้อกำแพงออกทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน คำว่ากุศลที่ ประกอบด้วยมรรคก็หมายถึงว่า กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา วิรติเจตสิก สามนั้นประกอบไปด้วยปัญญา หรือ มหากุศลที่ประกอบไปด้วยศรัทธาก็ดี สติก็ดี หิริ โอตตัปปะหรืออโลภะอโทสะ ในส่วนนั้นก็เป็นเหตุทำให้เป็นไป ในวัฏฏะไม่พ้นจากทุกข์ แต่กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ขจัด ความไม่รู้ขจัดโมหะคืออวิชชา ที่ห่อหุ้มปกปิดอยู่ ให้หมดไปทีละเล็กละน้อย ละคลายความเป็น ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาได้ตามกำลังของปัญญาที่เกิดขึ้น เพราะเป็นที่ทราบกันว่าที่เรายึดมั่นถือมั่นในความเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานั้น เพราะโมหะหรือเพราะอวิชชานั่นแหละปกปิดห่อหุ้มอยู่ จึงทำให้เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล แต่ถ้าได้รู้ตามความเป็นจริงแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็น ขณะใดก็ตาม ทั้งที่เห็นที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด เกิดดับ อยู่ตลอดเวลา จึงไม่มีเราในสิ่งที่เกิดดับจึงไม่มีเราในสิ่งที่ไม่มีแล้ว จึงไม่มีเราในสิ่งที่ว่างเปล่า แต่ กลับไปยึดว่า สิ่งที่ว่างเปล่านั่นแหละ เป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล พอมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้นั้น ก็เป็นเหมือนกันทั้งหมดเลย ทางเห็นทางได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด ก็มีลักษณะอย่างนี้เป็นเหมือนกันหมดเลย และสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นที่ตัวเรานี่แหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ปรากฏหรือสิ่งที่ รู้ในสิ่งที่ปรากฏ เช่นรูปที่ปรากฏทางตาจักขุวิญญาณคือจิตรู้ในขณะนั้นว่าเป็นรูป ในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่กลับมาอีกเลย แต่เรากลับไปยึดว่าเราได้เห็นรูป แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งนั้นเกิดและก็ดับแล้ว สิ่งที่เกิดแล้วและดับแล้วนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย เป็นเฉพาะเราเหรอเปล่าไม่ใช่เฉพาะเราเป็นกับทุกๆคนที่เกิดมาในโลกนี้ เพราะเรา ไม่รู้ตามความเป็นจริง อาศัยเหตุที่สมมุติหรือสิ่งที่บัญญัตินั้น ห่อหุ้มปกปิดอยู่จึงยึดมั่นถือมั่นอย่างมั่นคงแน่นหนาไม่สามารถที่จะมองเห็นตามความเป็นจริงเลยว่า แต่ละขณะนั้นไม่มีของของเราไม่มีเราไม่มีตัวตนของเราไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆทั้งสิ้น ถ้ารู้ตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะนั้นทั้งเกิด ตั้งอยู่และก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดหรือไม่มีใครๆเลยที่จะมั่นคงคือเที่ยง เป็นอัตตาตัวตนที่บังคับให้เป็นอย่างนี้อยู่อย่างนี้ได้ตลอด ไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจหรือปรารถนาอย่างนั้นเลย ถ้ารู้ตามความเป็นจริง ก็จะละคลายความไม่รู้ ละคลายความยึดติด ละคลายความเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่น ละคลายในความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนได้ ก็เพียงแต่ เห็นเป็นสักแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏเท่านั้น ในเรื่องของการเห็นโทษ ในเรื่องของการงดเว้นจากบาปที่ว่ามานี้ แม้บาปที่เกิดขึ้นแต่ละขณะนั้นก็เกิดดับ ไม่เหลืออยู่เลย แม้อกุศลเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตแต่ละขณะนั้นก็เกิดดับไม่เหลืออยู่เลย ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็ไม่มีเราในการเกิดดับ อกุศลที่เกิดกับจิตที่ท่านเรียกว่าอกุศลเจตสิกนั้น ก็เป็นสิ่งที่เกิดกับจิต แล้วก็ดับพร้อมกับจิต ก็ไม่มีเราในนั้นเลย ในสิ่งที่เกิดดับนั้นเลย ถ้าจะยึดโดยความเป็นชื่อก็คือมีแต่จิตและเจตสิกเท่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หรือมีแต่จิตเจตสิกหรือรูปเท่านั้น ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จึงไม่มีเราในสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้ว อันนี้ว่าโดยการ ที่เราติดในสมมุติ แต่ว่าโดยที่เข้าใจตามความเป็นจริงก็คือว่า เป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่งไม่มีชื่อเลย เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ว่างเปล่า เหมือนอากาศ ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆเลยในสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าดุจอากาศนั้น ถ้าพูดโดยหยาบ อย่างตัวเรานี้ ก่อนที่เราจะปฏิสนธิคือก่อนที่เราจะเกิดนั้นก็ยังไม่มีเราในโลกนี้ เมื่อปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นก็มีเราเกิดขึ้นในโลกนี้ มีชีวิตตั้งอยู่มีชีวิต สืบยาวนานมาจนถึงขณะนี้ จากนั้นก็ต้องตายจากโลกนี้ไปก็ไม่มีเราอีกเมื่อจุติจิตเกิดขึ้นแล้ว ก็สิ้นความเป็นบุคคลนี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราเลย เมื่อปฏิสนธิด้วยวิบากใด ในภพต่อไป ก็เกิดมีขึ้นอีกแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วขณะชีวิตชีวิตหนึ่ง จุติจิตคือจิตตายเกิดขึ้นดับไปก็ หมดสิ้นความเป็นบุคคลนั้น แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อย่างนี้ คือสิ่งที่ไม่มีแล้วก็มีแล้วก็ไม่มี มีเรา ก่อนนั้นไม่มีเรา แล้วก็มีเรา แล้วก็ไม่มีเรา พอไปเกิดใหม่ ถ้าเกิดเป็นคนก็ มีเรา แล้วก็ไม่มีเรา ก็เป็นเช่นนี้ อันนั้นเป็นการพิจารณาอย่างหยาบๆ ถ้าพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว แต่ละขณะนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตัวเราที่เป็นรูปกายก็ดี ที่เป็นนามกายก็ดี ทั้งรูปและนามนี้ แต่ละขณะนั้นก็ดับไป หมดไป หายไป สิ้นไป ไม่ได้คงที่ การที่แปรเปลี่ยนไปไม่คงที่นั้น สิ่งที่แปรเปลี่ยนไปไม่คงที่จึง ว่างเปล่าจากความเป็นของของเรา ว่างเปล่าจากความเป็นเราตัวตนของเรา คนทุกคนในโลกนี้ ก็เป็นเช่นนี้หมด ไม่มีใครที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราแล้วก็ให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป กายนี้เป็นของเรา ก็ขอให้กายนี้ ตั้งอยู่อย่างนี้ตลอดไป ไม่แปรเปลี่ยน คือไม่แก่ไป ไม่เจ็บไม่ป่วย สุขภาพแข็งแรงตลอดไป ให้มีอายุยืนยาวอยู่กับลูกกับหลานตลอดไป ไม่ตายจากโลกนี้ ไม่ตายจากทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ไม่ตายจากเพื่อนฝูงที่มีอยู่ ให้เป็นอย่างนี้ คือไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตาย ไม่ให้แปรเปลี่ยน ให้คงที่อยู่อย่างเก่า แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ การที่ไม่เป็นไปตามที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรา ให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในอำนาจ ท่านเรียกว่าอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ ฝืนไม่ได้ ไม่ได้อยู่อำนาจของบุคคลที่คิดว่าเป็นเจ้าของของสิ่งนั้น ถ้าหากว่าอยู่ในอำนาจได้ ประสงค์ให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป เป็นคนคนนี้ตลอดไป ไม่แปรไม่เปลี่ยน ไม่แก่ไม่เฒ่า แล้วก็ไม่ตาย ถ้าเป็นเช่นนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นอัตตา ไม่ใช่อนัตตา มนุษย์ทุกคนต้องการที่จะไม่แก่ ต้องการที่จะไม่ตาย แต่ไม่มีทางใดเลยที่จะทำให้ไม่แก่และไม่ตาย ในการที่จะแสวงหาความไม่แก่และไม่ตาย ความเที่ยง ความเป็นสุข ความเป็นอัตตา ไม่สามารถที่จะหาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มี ลาภยศสุขสรรเสริญอย่างไรก็แล้วแต่ หรือไม่ว่าคนที่เสื่อมลาภเสื่อมยศมีทุกข์ถูกนินทาก็ตาม ไม่มีบุคคลใดเลยที่จะไม่แก่ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ตาย ไม่มีบุคคลคนใดเลยที่จะอยู่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีบุคคลใดเลยที่จะสามารถเนรมิตให้กายนี้ จิตกับเจตสิกที่ปรากฏแต่ละขณะที่มีอยู่นี้ ให้เป็นของเที่ยงแท้มั่นคง ให้เป็นอมตะ มีแต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่ท่านเรียกว่าการเจริญกุศลที่ประกอบด้วยมรรค คำว่าเจริญกุศลที่ประกอบด้วยมรรคนั้นก็คือปัญญารู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ว่าเกิดดับ แปรเปลี่ยนและเป็นอนัตตา ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆเลย ท่านเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นที่ถูกต้อง เป็นเจตสิกก็เรียกว่าเป็นปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นนี้แหละ จึงเป็นการละบาปได้อย่างถาวร ปัญญานี่แหละที่ท่านเรียกว่าอัปปจยคามี คือเป็นการรื้ออิฐออกจากกำแพงทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน จนไม่มีกำแพงเหลืออยู่ นั่นหมายถึง รื้อภพต่างๆ ที่จะต้อง เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตายไม่มีที่สิ้นสุด เป็นหนทางเดียวที่จะตัดวัฏฏะ เป็นหนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ เป็นหนทางเดียวที่จะไม่มีการเกิดและการตาย เป็นหนทางเดียวที่จะ ดับกิเลส ทั้งปวงได้ถึงความเย็นความสงบ ที่ท่านเรียกว่า นิพพาน คือดับกิเลส ดับไฟ ดับเพลิง ที่เผา ในจิตที่เป็นไปในวัฏฏะได้ อันนี้จึงเป็นการละบาปที่ เป็นมงคลอย่างสูงสุด ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว